เสียงอะไรวะมันรับมาได้พอมัน
อ่า <laughs> โบ
ทำไมรถมันตดวะอะไรเงี้ย
อ่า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 
จริงไอ้หัวเวอร์เนี่ยมันคือเงิน
เงินหมายถึง
มันคือ money มันคือเป็นฮวงจุ้ยของของ money ตั้งแต่มีบ้านหลังนี้ก็รวยขึ้นเรื่อยๆเลยผมก็บอกเฮ้ยฉันมีทางที่จะเร็วเท่า you ได้ไหมถ้าจะเร็วเท่าเขาบอก impossible เป็นไปไม่ได้เลยถ้าในสนามอ่ะ
เพราะมันมัน
ทุกคนอ่ะเกินร้อยอยู่แล้วผมก็ไปแพ้ใครผมว่าผมก็เกินร้อยอ่ะผมก็เหยียบรถสามร้อยกว่าผมก็เคยขับ
อ่าอ่า อ่า คือเวลาเราไปขับตามท้องถนนใช่ไหมมันจะชอบมีคนมาลองของส่วนใหญ่เป็นกระบะบ้าง
ครับ
Fortuner บ้าง
มีครับ
เราจัดไหม
จัด คุณมาแบบไหนเราใส่หมดแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว อพยพด่วนออกมานอกตึกซ่อม chandelier แล้วก็ซ่อมบ้านทั้งหลังเนี่ยประมาณแปดล้าน
อ่าอ่า แปดล้าน
รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคาย เด็กๆไม่ควรดู หรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วย ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับสวัสดีครับกี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนอื่นยินดีด้วยก่อนกับแชมป์ที่บางแสนเขาเรียกการแข่งเลย
ครับสวัสดีครับพี่เพชร
ที เอส
อ่า Thailand Super Series ครับรุ่น
อ่า
Supercar จี ที เอ็ม
อ่าเห็นบอกว่าบางแสนนี่คือหินมาก
ขินครับเพราะว่าน่าจะใกล้เคียง โมนาโกเลย co-driver ของผมที่ที่มาเป็นโค้ชด้วยแล้วก็เป็นนักแข่งคนมาเลยฮะเขาเขาเคย
อ่า
อ่ามีประสบการณ์ขับที่ โมนาโกแล้วก็มาเก๊ามาแล้ว
ครับ
อ่าเขาก็บอกว่าบางแสนเนี่ย หินกว่าอีก
อ่า
ฮะ
เนี่ยวันนี้เนี่ยครับจริงๆต้องบอกว่าหลายคนน่ะต้องรู้จักพี่กี้เขาอยู่แล้วแหละตามหน้าข่าวตามอะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงบ้านหลังนี้เนี่ยที่แบบว่า
ครับผม
ออกทุกรายการแล้วกันนะเรามีชื่อให้เขาไหมที่แบบเป็น Versace เนี่ย
จริงๆเขาก็เรียกกันว่าเป็น Versace Penthouse ครับ
อ่า Versace Penthouse น่าจะหนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในเอเชียด้วยไหม
ถ้าเป็น Penthouse
เออ
น่าจะใช่แต่ถ้าเป็นบ้านเนี่ยผมผมก็เคยได้ได้ได้ยินมาว่ามีที่อินโดอะไรเงี้ยเขาก็มีเป็นเอ่อ
เนาะ
Versace House
แต่ว่าจริงๆที่พี่อยากรู้เลยก็คือตอนที่เราซื้อคอนโดเนี้ยเราวางแผนเลยไหมว่าจะต้องเป็น Versace แบบ Penthouse ของเราทั้งทั้งฟลอร์ทั้งหมด
คือจริงๆอ่ะวางแผนตั้งแต่เด็กแล้ว
เอาเหรออ๋อคือเหมือนเป็นความตั้งใจตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ มีความตั้งใจตั้งแต่เด็กแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะคุยกับคุณแม่คุยกับที่บ้านแล้วว่าเออ เนี่ยตอนแรกอะเรามี Penthouse อยู่ที่เอกมัยอีกอีกอีกหลังหนึ่งแต่อันนั้นก็อยู่กับพี่น้องแล้วก็มีห้องคุณแม่ด้วย
อ่า
แล้วก็บ้านผมอยู่บ้านคุณแม่แถวศรีนครินทร์หมู่บ้านอะตอนแรกเหมือนคุยว่าอ่ะผมมาอยู่กับคุณแม่แล้วก็ตรงนั้นอาจจะทุบทิ้งแล้วก็จะสร้างเป็น Versace House ขึ้นมา
อ
แล้วก็ให้คุณแม่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือตกลงกันไว้แบบนั้นพอดีคุณแม่ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพไอ้ตรงนั้นมันก็เลยต้องต้องเหมือนเหมือนเหมือนยกเลิกไป
ืมอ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 ืม อ่าหยุดไว้ก่อน
อ่าหยุดหยุดไว้แล้วเราพอดีมันก็มีตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องช่วงโควิดพอดีล็อกดาวน์ปุ๊บแล้วพอดีตอนนั้นก็มีเพื่อนเขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยมี
อ่า อืม
Penthouse เขาจะขายนะอยู่ทองหล่อ
อ่า
ผมก็เลยถามเขากลับไปว่าอยู่ชั้นบนสุดหรือเปล่าเขาบอกอยู่อยู่อยู่ชั้นบนสุดอ่าแล้วมา make sure แล้วผมก็เลยเข้าเข้ามาวันแรกมาดูก่อนแล้ววันที่สองเนี่ยทางเลขาของอ่า คุณนายกเศรษฐาเนี่ยเขาเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เออ คุณนิดจะเข้ามานะก็เลยมาคุยกันแล้วก็เหมือนได้ได้ได้ดีลพิเศษช่วงนั้น
อ่า
จริงๆไอ้บ้านพวกนี้มันควรจะถูกขายไปตั้งแต่โครงการ
เปิดแรกๆแล้ว
ใช่มันจะเป็น unit ที่มันจะต้องไปก่อนเพราะว่ามันมี
อ่า
unit เดียว
ครับ
อ่าแต่แต่พอดีของพวกนี้ผมก็เชื่อเรื่องพวกนะดวงชะตาโชคลาภว่า
อ่าดวงดวงชะตาดวงชะตา
ถ้าของใหญ่อะไรมันจะเป็นของเรามันก็ต้องเป็นแต่มันไม่เป็นเดี๋ยวมันก็คงจะหลุดออกไปเอง
อ่าซื้อจบมาแล้วเรา plan เลยไหมว่าเอ้ยไม่ต้องแต่งอะไรเลยเดี๋ยวเอาเป็น
ครับ
Versace เลย
ใช่เลย
แผนนี้เลย
เพราะเพราะตอนแรกไอ้บ้านบ้านที่เอกไพลินเนี่ยคุยคุยเหมือนเตรียมเตรียมเงินอยู่คิดว่าตอนแรกจะจะทำจะทำแบบก่อนด้วยได้หลังนี้ปุ๊บก็คือ แน่นอน
อ่าคือเอาละต้องเป็นอันนี้แหละ
เอาละโดนแน่นอนพอดีมีเพื่อนที่ที่เป็นอ่าเป็นผู้รับเหมาเนี่ยเขาก็ทำพวกห้าดาวเจ็ดดาวอยู่แล้ว
แต่มีคำถามหนึ่งที่แบบมีหลายคนต้องอยากรู้ทำไมถึงชอบ Versace เพราะอะไร
มันเป็นช่วงน่าจะเป็นจังหวะและเวลาพอดีคืออยู่ในช่วงมต้นเอางี้แล้วกัน
มอต้น
มต้นประมาณประมาณปีเก้าสี่แล้วคือเหมือนแบบเออเสื้อยืดอะไรตัวเป็นหมื่นคือใครใส่คือเอางี้เท่สุดในโรงเรียนแล้วกันอ่าใช่ครับ
อ่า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  อ่าอ่าใช่ใช่ อ๋อนั่นคือจุดจุดเริ่มต้น
หลังนั้นก็เอ๊ะทำไมมันแพงแล้วก็เลยมาศึกษา
อ่า
แล้วก็ไปศึกษาถึงตัวตัว Versace เองคือ Versace เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเวอร์มากชิ้นงานอะไรที่เขาดีไซน์พวกสไตล์คลาสสิกของเขาอ่ะคือเขาเป็นคนยังไงเนี่ยเขาใส่ลงไปในชิ้นงาน
อ่า
ลายมันเลยออกมาแบบค่อนข้างเวอร์เวอร์วังเหมือนแบบเออเวอร์วังอลังการอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมีอะไรบางอย่างที่เราชอบแล้วก็คล้ายๆเรามีคนก็ทักผมหลาย
อ่าอ่าอ่า
หลายคนนะพี่ก็คือเขาบอกว่า จริงไอ้หัวเวอร์เนี่ยมันคือเงิน
เงินหมายถึง
มันคือ money มันคือเป็นฮวงจุ้ยของของ money ตั้งแต่มีบ้านหลังนี้ก็รวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะพี่เพชรอันนี้ก็คือแบบไม่รู้ทำไมคือมันอาจจะดึงดึงเงินเข้ามาดึง
อ่า
money เข้ามาเรื่องของจุ้ย
อ่าเรื่องของฮวงจุ้ย งั้นเรามาเข้าเรื่องรถกันบ้างดีกว่า
ครับ
อ่าเมื่อกี้คุยไปถึงวัยเด็กอยากรู้เรื่องเลยรถคันแรกของกี้
ตอนนั้นรถคันแรกที่แต่งก็เป็นเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามหก
ตอน
Harman ทั้งคันเลย
อ๋อห้าแม่นทั้งคันตอนนั้นมอะไรครับตอนนั้นอยู่มอะไรอ่ะ
อ่า Harman ทั้งคัน อยู่มสามแต่จริงๆตอนนั้นอายุก็ยังไม่ถึงนะแต่พอดีมีคุณแม่เขานั่งไปด้วยอ่ะถือว่าเป็นผู้ปกครองแล้วกัน
อ่า แล้วเริ่มหัดขับรถตอน อายุเท่าไหร่เออเออเอาความจริงเอาความจริงเลย
จริงๆอ่ะก็ มีสิบสองสิบสามแต่จะมีจะมีผู้ปกครองนั่งไปด้วยตลอดนะอ่า
อ่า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 ของเล่นตอนเด็กๆก็เป็นรถหมดเลยไหม
รถหมดเลยเล่นรถรางทามิยา
อ่า
รถบังคับน้ำมัน Serpent
อ่า
อ่ารถเอ่อ buggy ที่เป็นน้ำมัน คิว สิบ น่ะมันเป็นหนึ่งต่อสิบพวก Supra พวก Skyline อะไรพวกเนี้ยก็เป็นรถเป็นรถบังคับน้ำมัน
ถามหน่อยว่าไอตอนที่เราอยู่ป หก เนี่ยใครเป็นคนบอกว่า มามาเรียนขับรถ ใครเป็นคนสอนใครเป็นคน
จริงๆคุณแม่เขาคงอาจจะไม่อยากขับ <laughs> เออก็เลยให้ให้ผมเหมือนชอบขับรถอย่างเงี้ย
อ๋อ ทำเครื่องไหมตอนนั้นหรือว่าแต่งลอยอย่างเดียว
โอ้พี่แต่ตับก็ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีตังค์อะนะก็เก็บเก็บตังค์ขอคุณแม่เก็บตังค์บ้างได้แตะเอียอะไรเงี้ยก็เอาไปทำรถบดเออตอนนั้นล้อสิบแปดเนี่ยโหยางแพงมากเลยสมัยนั้น
โอ้ อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า ใช่
สิบเจ็ดก็สิบเจ็ดนี่ก็ใหญ่แล้วนะตอนนั้นสิบแปด
สมัยสมัยก่อนสิบเจ็ดนี่ใหญ่มากแล้วถ้าสิบแปดนี่คือแบบ
ใช่ฮะ สิบแปด
สุดสุดทุกตาราง
สุดสุดตอนนั้นก็ทำกับสามมงกุฎเนาะน่าจะมีอยู่ที่หนึ่งของของของพี่ปอตอนนั้นผมยังเด็กๆเลย
อ๋อสามมงกุฎอ่าอ่า แล้วใช้ บี เอ็ม คันนั้นนานไหมครับ
ใช้อยู่นานฮะก็ท่อ Harman แล้วมีมีมี
อ่า
wing ข้างหลังด้วยถ่ายเป็น
อ่าอ่าอ่า
Harman wing เอส ซี ดับเบิลยู ใช้อยู่นานพี่
แล้วจบมัธยมขยับไหมขยับไหมขยับยัง
จบมสามแล้วกันจ่าสามแล้วก็ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียผมไปอยู่เมลเบิร์น
อ่า อ่า
ก็เข้า high school จบ high school เข้ามหาลัยปุ๊บ
อยู่ที่นั่นซื้อรถไหม
ซื้อ
ใช้อะไร
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นเทรนด์ของรถญี่ปุ่น
อยู่ อ่า
คือพี่จะดูวิดีโอ option สมัยก่อนอะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มันจะมีที่แบบซัดกันบนเขาคันหน้าเนี่ยนำคันหลังตามถ้าคันหลังตามได้เนี่ยคันหน้าแพ้ เสร็จปุ๊บพอสุดทางปุ๊บสลับ
อืม
คันหลังนำคันหน้าตามได้ถ้าคันหลังตามได้คันหน้าแพ้ตอนอยู่ออสก็ไปแข่งกันอย่างนั้นแหละเขาจะไปเขาก็จะไปที่ประจอดปุ๊บก็ทีนี้ก็ไปก็
อ่า แล้วตอนอยู่ที่ออสเนี่ยเราใช้รถอะไร
ตอนนั้นใช้นิสสันซีเวียครับ
อ๋อใช้ซีเวียเอสอะไร
S S สิบห้า ตอนแรกจะให้เบนซ์ C Class เราก็เบื่อไงอยากได้ Supra อยากได้ไอ้พวกนี้
สมวัยตอนนั้นสมวัยอ่า
อ่าแต่แต่ Supra มันก็ตอนนั้นเหมือนมันเก่าไปนิดนึงคือจริงๆอะที่บ้านก็บอกเอ้ยเซรถญี่ปุ่นอะไรเนี่ยอันตรายบอกโอ้ไม่เป็นไรหรอกคุณแม่อยากให้ซื้อรถใหม่ผมก็เลยไปซื้อซื้อจากตอนนั้นนิสสัน dealer ก็ขายแล้วก็ซื้อ เอส สิบห้า มาแต่งตอนนั้นเป็น manual หก speed นะโอ้โหเท่มากเลยแต่ง
อ่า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  อ่าแตง
คุณแม่มาหาที่ออสปุ๊บวนขำบอกเสียงอะไรวะมารับมาได้พอมัน
อ่า <laughs> โบอ
ทำไมรถมันตดวะอะไรเงี้ย
อ่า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 
เขาก็บอกอ๋อเออไม่เป็นไรมาอะไร blow off blow off อ่าใส่กองปงกองเปลือยบอกโอ้ยโอนค่าขนมค่าเทอมมามันเอามาตั้งรถหมดเลย
อ๋อ มามาอยู่ที่รถหมดแต่
<laughs> อยู่ที่รถหมดเลย
เอาแล้วพอเราจบจากออสมาแล้วกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่
กลับมาเมืองไทยประมาณปีสองปีสองพันสี่ครับคือคือจริงๆอะครับพี่เพชรผมกับพี่ชายอะอะไรที่อยู่หลังพวงมาลัยอะแกเอาหมด
กลับเลยไหมหรือว่า อ่า
เออแล้วเราผมก็จะเล่นกันตั้งแต่เด็กตั้งแต่มต้นอะผมก็มีขับโกคาร์ทด้วยกันก็มี basic ขับโกคาร์ทอยู่แล้ว
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่โกคาร์ทน่ะ
ก็เนี่ยแหละมมช่วงมต้นเลยพี่ก่อนผมจะไปไปออสเตรเลียอ่าแล้วพอกลับมาออสก็แข่งหมด
เอามอต้น
gymkhana มีแข่ง drag แข่ง drift ผมผมเป็นนัก
อืม
drift มาก่อนด้วย
อ๋อโอเค
แล้วก็เคยขับ Formula สามซึ่งจะเป็นทากิเรซิ่ง
อ่า
ที่มาสอนที่พีระเป็นเป็นคนญี่ปุ่น
ตรงไหนคือ starter เลยถ้าเด็กที่ดูอยากเป็นนักแข่งรถ
ผมว่าเริ่มจากโกคาร์ทอ่ามันต้องมี basic ก็คือพี่จะขับแบบเร็วมากๆอ่ะ
อ่า
อ่าพี่ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถไปละแต่เนี่ยผมก็ยังทำไม่ได้เพราะอย่างโปรผมเนี่ยเขาบอกเขาไม่เรียนหนังสือเขาขับตั้งแต่อายุสิบสองเขาแข่งปีถึงสิบเดือนแข่งตั้งแต่สิบสองจนถึงตอนเนี้ย
โอ้โห
ใช่ไหมแต่ช่วงนั้นเราเรียนหนังสืออยู่เราไปเฮ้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 ว่าเราเพิ่งมาเริ่มขับบ้างไม่ขับบ้างฉะนั้นเราจะไปให้ขับ
อืมอืม อ่า
เร็วเหมือนโปรเลยอะเราทำไม่ได้ ผมก็บอกเฮ้ยฉันมีทางที่จะเร็วเท่า you ได้ไหม ถ้าจะเร็วเท่าเขาบอก impossible เป็นไปไม่ได้เลย
เป็นไปไม่ได้
แต่ถ้าจะคิดว่าใกล้เคียงขับเยอะๆเขาบอกให้เวลาอีกสามปีครับ
เวลาเราอยู่ในสนามแล้วมันแบบมันมีทางตรงอ่ะ
ครับ
นี่คือเหยียบหมดไหม
ถ้าในสนามอ่ะ
เพราะมันมัน
ทุกคนอ่ะมันเกินร้อยอยู่แล้ว ผมก็ไปแพ้ใครผมผมก็เกินร้อยอะผมก็เหยียบรถสามร้อยกว่า
อ่าอ่า อ่า
ผมก็เคยขับไอ้บางแสนเนี่ยผมเล่าให้ฟัง คือบางแสนได้เป็นโค้งปุ๊บสุดทางตรงใช่ไหมฮะข้างๆเป็นกำแพงเหล็กบดแล้วขึ้นเขา แล้วถนนก็เป็นถนนมันก็ไม่เรียบ
อ่า
bump เนี่ย พี่รถผมอะมันประมาณสองร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบด้วยความที่มันขึ้นเขาแล้วมัน off camber เนี่ย
อ่า
มันเป็นจุดที่พี่จะต้องเบรกลึกมากๆ ถ้ามันไม่ขึ้นเขาแล้วมันแล้วมันไม่ off camber มันตรงๆเงี้ย
อ่า
สองร้อยห้าสิบพี่อาจจะเบรกที่ร้อยเมตร พี่ก็สามารถเลี้ยวไปได้ ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่มีแรงต้าน
อ่าอ่า
แต่ด้วยความที่มันขึ้นเขาแล้วมัน
อ่า
off camber อ่ะ
อืม
พี่ต้องเบรกที่หกสิบแล้วข้างหน้าก็เป็นกำแพงนะ
ระยะประชิดมากอ๋อก็คือใจถึงมากๆอ่า
เออ ต้องถึงมากๆ คือลืมไปเลย ความกลัวความเจ็บ ทุกอย่างพี่ลืมหมด พอใส่หมวกกันน็อกแล้วคือ
อืม
แปลงร่างแล้วเออแล้วโค้ชเจบี้บอก
อืม
เฮ้ย you brake คือพอมันเอาเร็วมากๆอ่ะ you เบรกช้ากว่าฉันเนี่ยห้าเมตร you ก็ต้องขยับไปห้าเมตร
อ๋อ
พอวันนั้นจะเอาแบบใกล้เวลาบี้กันมากๆอ่ะมันต้องแบบทุกจุดละเอียดมันเอาหมด
มัน เพิ่มความเสี่ยง
ใช่เพิ่มความเสี่ยงเข้าไปอีก
เข้าไปอีก เพื่อที่จะทำเวลา
แล้วมันมีพอปุ๊บมันขึ้นเขาใช่ไหมฮะคือคือขึ้นเขาเนี่ย
อ่าอ่า
full throttle หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
คือคือคือขึ้นปุ๊บลงเขาลงเขาซ้ายไอตอนที่ขึ้นเขาเนี่ยสองสามสี่ปุ๊บประมาณร้อยแปดสิบ
อ่า
แล้วมันจะเป็นโค้งซ้ายลงเขาไปเลย
สาดลงมาอ่าอ่า
ใช่โค้ชบอกว่า no brake มองด้านขวาจะเห็นว่าพอสุดสุด barrier ตรงนี้ปุ๊บ leave แล้วเลี้ยวลงไปเลย ห้ามเบรก
ห้ามเบรก
ห้ามเบรกเพราะถ้าเบรกปุ๊บ ten by a little bit ไม่ครับ หายไปจุดห้าคือตรงนี้อยู่ต้องลงไปเลย อยู่ต้องแบบมองปุ๊บ leave แล้วลงบอก trust the car the car can go
อ่า
just leave and and, and turn ครับ
รถระดับซุปเปอร์คาร์เท่านั้นแหละที่จะทำได้ถูกไหม
ใช่พี่พอ downforce มันมาเนี่ยพี่ต้องเชื่อตามหลักถ้าเลี้ยวไปโคมแล้วแต่รถคันนี้มันมันมันไปได้
อ่าอ่า
ใช้ downforce ให้เป็นแล้วก็ต้องพยายาม
เอาแล้วอย่างล่าสุดที่ไปคว้าที่หนึ่งมาเนี่ย
ครับ
คุณเพิ่งถอยมาสดๆเลยคุณยังไม่ได้ไป test เทิร์ดอะไรมันเลยนะมันมาใหม่เลยน่ะ
ตอนแรกอะตอนแรกอะเสียวมากเลยถ้าไปไปถึงปุ๊บโอ้โหรถมันสวยมากเลยเนี่ยจะเอาไปแข่งจริงเหรอน้องน่ารักเก็บไว้เหอะอย่าเอาไปแข่งเลย <laughs> พูดอย่างงี้
เออ เออเออเออ
มันไม่ได้มันซื้อมาแข่งเลยอะไรเงี้ยแต่ก็เสียวๆเหมือนกันสนามนี้ก็พยายามยั้งๆพี่เพชร
อ่า บาดแผลไหมรอบรอบนี้ครับอ๋อมีนิดนึงมีนิดนึง
มีมีนิดนึงเพราะว่าวันวันวันเสาร์ฝนตก
อ่า
อ่าแล้วผมก็เครียดมากเพราะผมไม่เคยขับบางแสนที่เป็นฝนเลย ไม่เคยซ้อมแล้วคือบางแสนเนี่ยที่ไม่มีฝนเนี่ย มันก็ชน safety car ออกทุกสิบนาทีแล้วพี่สมมติแข่งกันสิบคันเนี่ยจบประมาณเจ็ดหกคันอะไรเงี้ยเป็นสนามที่แบบชนกันตลอดเวลา
อ่า
เพราะว่ามัน
เราเวลาเราแข่งเนี่ยเราใช้รถตัวเองตลอดไหมหรือว่ามีรถรถกลางของทีมบ้าง
ไม่ไม่รถผมหมดเลย ผมเป็นคนแบบ ชอบความสบายใจเป็นหลักอะพี่เพชรถ้าเป็นรถคนอื่นอะอาจจะกังวลกว่า
อ่าชอบรถ อืม
แต่ถ้าเป็นรถตัวเองอะใส่รถแข่งคันแรกเลยที่ที่เป็นรถแข่งซูเปอร์คาร์จริงๆอะก็คือ Porsche ตอนนั้น เก้าเก้าเจ็ด จี ที สาม ครับ ยังไม่ใช่เกียร์ paddle เลยยังเป็นเกียร์แบบ
อ่า
sequential อยู่เลยพี่แอดแอดแอดอย่างนี้อยู่เลยอะ
อ่าอ่า เราเข้าไปอยู่ในวงการอ่าแข่งซุปเปอร์คาร์ได้ยังไง
จริงๆนะพี่ถ้าคุยกันตรงๆเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็ต้องมีตังค์ก่อน อยู่ที่ความพร้อม
อืม
เอออย่างผมเนี่ยเด็กๆ คือเขาก็ support แต่ก็ไม่ได้ support แบบเต็มที่ ฉะนั้นเราก็เก็บตังค์เล่นเองอะไรเองบ้าง แต่คือเรามีมีความรักมอเตอร์สปอร์ตอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้เอ่อพี่ชายเนี่ยมีฝันพี่โต้งเนี่ย
อ่า
เออเด็กๆผมไปแล้วเขาก็เห็นแบบเขาไปยืนเกาะขอบสนามอะพี่ แบบปอร์ชมาวิ่งเงี้ยเฟอร์มาวิ่งแมคลาเรนมาวิ่งอะไรลัมโบมาวิ่งแบบแข่งเขาก็ตื่นเต้นมากผมมากับพี่คิดกันเสมอว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราพร้อมเนี่ยเราจะแข่ง
อืม ก่อนมาซูเปอร์คาร์มีไปแบบ one make race อะไรก่อนไหม
มีมีผมแข่งแต่ก่อนก็แข่งรายการเล็กๆพี่แต่ก่อนก็วิ่งสามวิ่งพีระอย่างเงี้ย
ใช่ไหม อ่าอ่าอ่า
ขับเซฟิโลหกร้อยม้าอ่าขับมาแล้วอีโวใช่ใช่ครับ
อ่า อ่าอ่า เริ่มจากแบบรถญี่ปุ่น
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ไต่ไต่ไต่ขึ้นไป คือเวลาเราไปขับตามท้องถนนใช่ไหมมันจะชอบมีคนมาลองของ
ครับ มีพี่
ส่วนใหญ่ลองของไม่ใช่ซูเปอร์คาร์ด้วยกันหรอก ส่วนใหญ่เป็นกระบะบ้าง ฟอร์จูเนอร์บ้าง
มีครับ
เราจัดไหม
จัดคุณมาแบบไหนเราใส่หมดเพราะบางทีเราก็ไม่ได้ขับซุปเปอร์คาร์ตลอดไง
ตามหมดเลย
ใช่อันนี้คือสมัยก่อนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อสมัยนี้ไม่เอาละ
<laughs> เดี๋ยวนี้แบบโตแล้วไม่ไหว
อ่าเรื่องของการแข่งก็แข่งมาเรื่อยๆเนาะแข่งมาสิบปี
ปีนี้ปีที่สิบเอาซุปซุปเปอร์คาร์นะแต่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบรายการเล็กๆรายการอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีแบบเนี่ยที่บอกพี่สามองค์สามเอ็มซุปอัพแต่ก่อนผมเซเว่นเซเว่นพันมา
อืม เซเว่นนี่อะไร อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เหรอแต่ใส่เครื่อง
ใช่เซเว่น
สอง เจ
ใช่ก็เลยไปวิ่งวิ่งอยู่สิบสมัยก่อนรถเดิมรถบ้านไม่ถอดนะวิ่งอยู่สิบจุดห้า
อืม ถามกระตุกอีกนิดนึงไอ้จังหวะที่จะไปเป็นนักแข่งรถบอกคุณแม่ยังไง
เหมือนเขาเขาพยายามจะห้ามห้ามแล้วเอ้ยเอ้ยก็ให้เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยนะอย่าไปไม่ต้องไปจริงจังมากมันก็อันตรายนะนั่นอะไรเงี้ยฮะ
อ่า อืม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 
แต่พอเขารู้แล้วแบบว่าเอ้ยมันห้ามไม่ได้เด็กมันมีฝันอ่ะ
อ่า
เขาก็ต้อง support โอเคถ้า you จะเร็วอย่างเงี้ยงั้นส่งไปเรียนเลย
อ๋อ
อ่าเขาก็เลยส่งผมไปเรียนก็เรียนในฮากิเรซซิ่งขับ เอฟ สาม ขับอะไรเนี่ยมีโค้ชมีครูมา train เลยเข้าโรงเรียนเลยถามว่าอันตรายไหมมันก็โอเคความเร็วมันอันตรายแต่ถ้าพี่รู้
อืม
basic อ่ะมันก็จะไม่อันตรายแต่ถ้าไม่มี basic อ่ะอันตราย
เนาะ
แค่กดคันเร่งเนี่ยฝนตกก็หมุนเข้าฟาดกำแพงนะพี่เพราะรถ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 แรงมาเยอะๆฮะ
อ่า อ่าแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยพอเมื่อกี้เราคุยกันถึงมาจบมาจากออสกลับมาเมืองไทย
ครับ
และซุปเปอร์คาร์คันแรกของกี้คือคือคันไหนรุ่นไหน
Lamborghini แอล พี หกสี่ศูนย์ Murcielago Murcielago เนี่ยได้ตอนอายุ ยี่สิบห้าอ่ะเดี๋ยวก่อนนะมันกลับไปทีลืมไปมี Skyline ก่อน อาร์ สามสิบห้า ตอนแรกมันมี เอส สิบห้า กลับมาใช่ไหมครับ
อ๋อเอากลับมาเมืองไทยด้วย
เอากลับมา
อ่าตอนนี้ยังอยู่ไหมเนี่ย
อ่าแล้วก็ พอดีมีเพื่อนเขาคลั่งมากเขาเขาเขาอยากได้เพื่อนกันสนิทแต่เด็กเลยเขาก็มาขอเอาผมอ้ามึงขอนะก็เลยให้ไปอ่าแล้วก็มาเป็น
อ๋ออยากได้ ครับ
อาร์ สามสิบห้า ตอนนั้นคันแรกๆเลยรหัสตัวถังยังแบบเลขแบบหลักร้อยอยู่เลยฮะอ่าปีสองพันแปดก็เป็น
อ่า
อาร์ สามสิบห้า ก่อนสองปีแล้วก็มันเป็น Murcielago แล้ว Murcielago อายุยี่สิบห้าปุ๊บอายุยี่สิบหกเป็น Ferrari คันแรก
อ่าเพราะหลังๆเห็นว่าเป็น Ferrari หมดละ
Ferrari ครับ Ferrari หมด
อ่า อ่า Ferrari ตอนนั้นใช้รุ่น
เป็น สี่สามศูนย์ Scuderia Lightweight
Scuderia Lightweight
ใช่ฮะเป็นตัว Lightweight ขับสนุกมากพี่ คือเกียร์ตอนนั้นระบบเกียร์เขาอันดับต้นๆของโลกใช่ฮะก็ว่าจะดีที่สุดเป็น
อ่า ดีมาก อ่า
เอฟ วัน อะ
คือไม่ต้องถามเลยว่าทำไมถึงเลือก lightweight เพราะเขาเป็นนักแข่งรถ
Ferrari เนี่ย เป็นรถ lightweight ที่ขับสบาย Scuderia Pista
อ่า
แปดถึงสอง Competizione อีก lightweight lightweight ถ้าเกิดทุกคันเนี่ยได้หมด มันขับสบายมากเลย
และที่เขาบอกว่า lightweight เนี่ย เก็บแล้วราคามีแต่ขึ้นนี่ อันนี้ขอเป็นความรู้มัน
ครับพี่
ขึ้นไหม
แล้วแต่รุ่นแต่ผมคิดว่าถ้าเป็น Ferrari อะขึ้น เพราะว่าทางเอ่อทาง dealer ฮะเขาเขาคุมโควต้าเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างดี คือถ้าเกิดอยู่อยู่ไม่ซื้อมาต่อเนื่องจริงๆอ่ะมันก็จะได้มาน้อยอย่างเช่นไอตัวของผมอ่ะ สี่แปดแปด Pista Spider อะพี่
อ่า
มันได้มาแค่ประมาณ หก คัน ตอนแรกได้ ห้า มีคนหนึ่งอะเขาอยากได้มากๆ ก็เลยต้องแบบเหมือนสิงอะไปขอขอให้เพราะเขาสปอนเซอร์ เอฟ วัน ไง ไปคุยกับ
อ่า
Ferrari จนอ่ะเขายอมอีกคันนึงก็มีแค่ หก คัน สี่แปดแปด Pista Spider จริงๆอ่ะเป็นรถในฝันเลยนะ
อ่า
เพราะผมอยากได้ Ferrari Lightweight เปิดประทุน สี่สามศูนย์ Scuderia สิบหก เอ็ม ตอนนั้นนะอยากได้แต่ยังไม่มีตังค์มาแล้วก็มีคนซื้อไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็แบบเออมันก็ไม่ได้คือก็คืออะแต่พอเอามาคันเนี้ยโควต้าคือคุณต้องซื้ออย่างมีมีคนหนึ่งเนี่ยเขาซื้อรถหลายคันมากเลยนะรถเยอะกว่าผมอีกนะ
อ่า อ่า
แต่เขาจะเอา Spider โรงงานไม่ให้
เพราะอะไรโรงงานไม่ให้
เขาถามว่าในโปรไฟล์คุณอะใน garage คุณอะคุณไม่เคยมีมี
อ่าอ่า
history แล้วอยู่ดีคุณจะเอาตัวเปิดประทุนเพราะมัน limited กว่า
อืม
เขาบอกไม่ให้ แต่ผมเนี่ยผมมี Portofino ผมมี สี่แปด สี่ห้าแปด Spider
อ่า เปิด เปิดประทุนหลายคัน
อ่าไปเปิดประทุนมาก่อนเขาให้
อ่า
มัน limited กว่าไอ้นั้นมันอาจจะได้ ยี่สิบแปด คัน ยี่สิบหก คัน แต่ว่า Spider มีแค่หกนะพี่
แน่นอนว่าคนที่เล่นซูเปอร์คาร์เนี่ยเขาก็เล็งเห็นว่าเฮ้ยถ้าซื้อได้เนี่ย
ครับ
กำไรแน่นอน
แน่นอน แต่แต่ยังยัง
ก็เลยไม่รู้ว่าแย่งกันยังไง
เราไม่ได้มีสิทธิ์แย่งเขาเขาเลือกว่าใครจะได้
โรงงานที่อิตาลี
ที่อิตาลีอ่าถ้าเกิดเป็นตัวแบบ Spider นะ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยก็
อืม
dealer อาจจะพอคุยได้
แล้วเขามีสัญญาไหมว่าห้ามแบบซื้อไปแล้วห้ามขายกี่ปีกี่ปีอย่างนี้มีไหม
เออก็ก็คิดว่าสิบแปดเดือนนะสิบแปดเดือนแต่ว่าคนคนคนที่ได้ไปไม่มีใครขายครับ
ปีครึ่ง ไม่มีใครขายหรอกอ่า
มีคนมา offer ผมห้าสิบล้านนะ
แล้วเราได้มาเท่าไหร่ตอนนั้น
ผมซื้อมาสี่สิบสี่เพราะว่าคันนี้มันเป็นเอ่อคันนี้มันเป็น tailor-made อ่ามีชื่อแล้วก็
อืม
tailor-made เองทั้งหมดทั้งคัน บินไป custom ที่ที่โรงงาน
อ่า และตอนนี้ที่บ้านมีเฟอร์กี่คัน
อ่าสิบสองคัน คันที่สิบสามกำลังมา
ล่าสุดที่ไปคว้าแชมป์มาก็คือสองเก้าหก
Challenge
ตัว Lightweight Challenge
ตัวแข่งเป็นรถแข่ง
ตัวแข่ง
รถแข่งโรงงาน
อ่าก็นี่ก็คือได้ยากเหมือนกันมีกี่คันในประเทศ
เอ่อตอนนี้น่าจะคันแรกคันแรกๆในเอเชีย พูดพูดในเอเชีย เพราะว่า
อ่าอ่าอ่า
ที่เขาให้โควต้ายุโรปก่อนตอนนี้น่าจะเป็นคันที่มีเพราะว่าญี่ปุ่นได้คันหนึ่งแล้วก็ที่ที่เมืองไทยเนี่ยได้คันหนึ่ง
ทำไมกี้ได้ล่ะ
ตอนนี้ยังแค่สี่แปดอยู่
เออเออเออ
ก็น่าจะทาง
อ๋อส่งชื่อไป
โปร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 ไฟล์ด้วย
อืมอืม
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเป็นประธาน Ferrari ด้วย ทาง dealer ก็ push แหละ บอกว่าถ้า
อ่า
you จะเอารถโควต้าคันนี้มาให้ปีหน้าเนี่ยนะ you ก็คือเสียโอกาสเออ
อ่านี่เป็นประธาน Ferrari ด้วย
ใช่ครับพี่
ตำแหน่งนี้นี่ยังไงถึงได้มา
พอดีทางทางผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเขาก็ขอเขาคิดว่าผมเป็นคนที่คุยได้ทั้ง Gen Gen Z เงี้ย
อืมอืมอืม
จนขึ้นไปถึง Gen แบบ baby boom อะไรผมคุยได้หมดฮะ
เล่าให้ฟังหน่อยเวลาเรามีตำแหน่งเป็นประธาน Ferrari นี่
ครับ
หน้าที่มันทำอะไรบ้าง
เอาผมกับทางทางทาง Ferrari ก่อนคือ ปีหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีบินไปที่อิตาลีไปประชุมกับโรงงาน แล้วก็ประธาน Ferrari ทั้งโลก ครั้งหนึ่งอันนี้คือแน่ๆที่ต้องมีหนึ่งครั้ง
อ่า
ที่ต้องไปทริป ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในนี้แหละจัดกิจกรรม
อ่ารวมตัวของ
ให้ชมรม
Ferrari Club
ดูแลสมาชิก
อ่าในปัจจุบันเนี่ย
ในคลับสำหรับ ชมรมคนรัก Ferrari
ในปัจจุบันเนี่ยในคลับคนใช้
นะ
Ferrari ในประเทศไทยเนี่ยเยอะไหม
ร้อยกว่าคันนะฮะแต่พอไปเลยมาก็จะมาเป็นคู่
ในร้อยกว่าคนเนี่ยเป็น generation ไหนเป็นคนอายุอายุ
มีมี มีทุก gen เลยครับพี่
มีทุก gen อ่า
เพื่อนผมตอนนี้อายุแปดห้าอายุสูงสุดเลยนะ
ได้ทุกวัยได้ทุกวัย
เด็กสุดก็สิบหกสิบห้าอะไรก็มีอะไรเงี้ย คือผมคุยได้หมดอะคือตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งเนอะเราก็ต้องดูแลลูกคลับให้ให้มีความสุขที่สุด
อืม เราก็จะได้มีเครดิตมากกว่าคนอื่นในการซื้อรถด้วยไหมเกี่ยวไหม
ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยว
เนาะ
เพราะว่าเขาว่า Ferrari เขาดูอย่างนี้พี่ สมมติเขาเขาจะให้รถผมคันหนึ่งเนี่ย
อืม
คุณทำอะไร
ทำอะไรให้ให้กับ Ferrari บ้าง
ทำอะไร ทำอะไรให้กับ Ferrari บ้าง
อ่า
เช่น พอเวลาผมไปสมมติงานเปิดตัว Purosangue ผมบินไปที่อิตาลี อันนี้ติ๊กหนึ่ง เปิดตัว Cilindri สิบสอง
อ่า
ผมไปจอยติ๊กอีกหนึ่ง คุณมางานปีใหม่ติ๊กหนึ่ง ไอ้พวกนี้มันจะเป็นโปรไฟล์ที่เซลล์เนี่ยเขาดูแล
อืม
เขาจะดูแล้วเขาต้องส่งให้โรงงาน พอเวลามันมีมันมีตัวพิเศษมาสมมติเอาคุณมีอะไรแบบอภิเพชรอาจจะซื้อเยอะกับผม
ความ
แต่พอซื้อปุ๊บ แต่พอเขาจะพอพอมีรถตัวพิเศษมาเขาจะให้เนี่ย คุณไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมเลยไอ้นี่คุณก็ไม่มา
อืมอืมอืม
New Year you ก็ไม่จอย งานคลับ you ก็ไม่มาเขาดู เอฟ วัน กันคุณก็ไม่ไป พอมาเทียบกับผมปุ๊บผมอาจจะได้คุณอาจจะไม่ได้ไงเพราะว่าคุณคุณคุณไม่ได้ร่วมกิจกรรม
อืม อ่า
คุณไม่ได้
ไม่อินเท่าเรา
มาจอย ใช่ไม่เท่าเรา
อ่าเห็นว่าจองอีกคันหนึ่งกำลังจะมาคือรุ่นไหนยังไงครับ
ก็จะเป็น Ferrari สองเก้าหก Speciale Pilotti Pilotti เนี่ยก็จะเป็น สองเก้าหก Speciale Lightweight แต่คำว่า Pilotti คือสำหรับ Ferrari Racer เท่านั้นถึงได้
อืม
คือคุณต้องเป็นนักแข่ง Ferrari ถึงจะได้
ถึงจะซื้อได้
ใช่ฮะ นักแข่ง Ferrari นี่ก็ในโลกก็ไม่ได้มีเยอะ ในเอเชียนี่ผมว่าไม่น่าจะเกิน
ครับ
สามสิบ คน สี่สิบคน
ถาม ราคาเท่าไหร่ถ้ามันแบบ limited ขนาดนี้
โห dealer ยังไม่บอกผมเลยอะ คือโรงงาน confirm แล้วแต่ราคายังไม่มาพี่
อ๋อ อ่า
คิดว่าน่าจะ สี่สิบกว่าล้านฮะ
สี่สิบกว่าล้าน
ใช่ครับ ช่วงนี้ Ferrari เขาเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ เศรษฐกิจไม่ดี เขายิ่งให้รถน้อยลง และขายราคาแพงขึ้น
อืม เอาเหรอ
ใช่ให้มันมีมูลค่า อย่างตัว Speciale เนี่ย ธรรมดาเนี่ยให้แค่ ยี่สิบ คันเอง
อ่า
ในที่ สองเก้าหกเนี่ยขายไปค่อนข้างเยอะ แทนที่จะได้ตัว lightweight เยอะเนี่ย กลับให้น้อยลงกว่าเดิมอีก
ตอนเนี้ยสั่งไปแล้วได้แน่นอนแต่มีอีกไหมรถที่แบบอยากได้เป็นรถในฝันเลยแบบ
ครับ ฮะ
ตั้งเป้าไว้เลยอะ
ก็คงอยากจะได้ลาลา Ferrari สักคัน
ลา Ferrari
เออเป็นตัวตัวรหัสตัวสูงสุดของเขาอะฮะ
อ่า ปัจจุบันมันราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
คิดว่าในอนาคต เขาเปิดมาประมาณสามล้านกว่ายูโรแต่แต่โควต้าน่าจะหมดไปแล้วคือเมืองไทยน่าจะได้แค่ไม่กี่คันได้ได้ได้สี่คันสามคันมั้งรู้สึกประมาณสามคัน
อ่า เราคุยกันมาสักพักแล้วนะฮะ น้องๆครับ อยากจะถามว่า
ครับ
ระหว่างบ้าน อ่า กับรถเนี่ย คิดว่าเราหมดไปกับสิ่งไหนมากกว่ากัน
หมดไปกับรถพี่
หมดไปกับรถมากกว่านะ
ครับถ้าเอาตั้งแต่เด็กเลยนะ
อ่า
อ่าแล้วก็คุณพ่อดีใจมากที่ซื้อบ้าน
อ๋อ
ครับเขาก็ได้เปลี่ยนมาเป็นบ้านบ้างอ่ะเป็นเป็นแบบ access อย่างอื่นไม่งั้นก็จะซื้อมีเท่าไหร่ซื้อรถแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยอ่าวันนี้มาซื้อบ้านปุ๊บเขาก็เขา
อืม อ่า
happy ฮะ
แล้ว แล้วเห็นตามหน้าข่าวเนี่ย เพื่อนๆครับ โถงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ในช่วงแผ่นดินไหวเนี่ย เนี่ยถ้า อินเสิร์ต เฉลี่ยตอนเนี้ย ก็คือเหมือนมีบางส่วนเนี่ยงอลงมา เนื่องจากแผ่นดินไหวเนี่ยเขาแกว่งระดับไหนครับคุณกี้
คือเราอยู่ชั้นบนสุด
อืม
ชั้นสี่สี่เนาะห้องเนี้ยสุดสุดท้ายแล้วยิ่งสูงเนี่ยยิ่งแกว่งแรงมาก
ยิ่งแกว่งแรงมาก
แต่ว่า crack อะจะไม่จะจะจะไม่ค่อย crack แกว่งแกว่งอย่างนี้เลยคือแต่ตัวผมว่าไม่อยู่แต่คือแม่บ้านบอกเนี่ยว่าแกว่งแบบคือพี่ยืนไม่ได้ต้องจับต้องหาที่จับเลย
อ่า ต้องหาที่จับเลย
อ่าแล้วก็ไอ้ chandelier เนี่ยก็คือแกว่งเหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นไปฟาดกับเสาเนี่ยเศษแก้วเนี่ยกระจายเต็มบ้านเลยแล้วไอ้ตรงนี้ก็เหวี่ยงขึ้นไปชนกระจกของนั้นแตกตอนนี้จริงๆตอนนี้ซ่อมหมดแล้วเหลือแต่
อ่า
chandelier ที่กำลังจะเข้ามาทำอาทิตย์หน้าแต่อ่า
อ่ะแล้วมีหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าช่อแล้วก็มีหน้าลิฟต์อีกช่อหนึ่งหก
ช่อนี้เท่าไหร่ช่อยักษ์นี่
เกือบเกือบสองล้านพี่
สองล้าน
เกือบเกือบครับ
และเขามาซ่อมเนี่ยเขาตีราคาค่าซ่อมมาให้คุณกี้ยัง
ตีแล้วพี่ซ่อม chandelier แล้วก็ซ่อมบ้านทั้งหลังเนี่ยประมาณแปดล้าน
อ่าอ่า แปดล้านจากการแผ่นดินไหวดอกเดียว
ใช่ครับเคลมประกันได้บางส่วนพี่แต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 ่ประกันยังไม่ได้จ่ายเลยแต่แต่แต่จ่ายไม่หมดโจ
อ่ามีประกันมีประกันลืม มา
chandelier ไม่จ่ายแต่ว่าไอ้พวกที่รอยแตกอะไรเงี้ยเขาจ่ายเขาบอกมันเป็นตกแต่ง
ฮะ
crack ฝ้าพื้นแตกบนดงบันไดไอ้ปีเปิดเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจ่ายหมด
กำแพง พื้นอะไรอย่างงี้ จังหวะนั้นเราอยู่ไหนที่ที่มันเกิดแผ่นดินไหวตอน
คือตอนนั้นน่ะ
เราอยู่ไหน
ตอนนั้นน่ะอยู่สต็อกโฮล์มกำลังจะบินกลับมาคือ
อ่า
ที่นี่มันจะมีไลน์ butler
อ่า
butler ส่งเข้ามาในกลุ่มบอกแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวอพยพด่วนออกมานอกตึกผมที่ใจบอกบ้าบอกว่าใครเล่นตลก
อ่าอ่าอ่า
แผ่นดินไหวอะไรแป๊บหนึ่งเปิดมาปุ๊บตายแล้วนี่มันไหวจริงนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันไหวแรงมาเราแม่บ้านเขาวิ่งลงไป
อ่า อ่า
เขาวิ่งลงไปแล้วทีนี้ผมอะโทรมาถามรุ่นน้องจริงๆห่วงวายพี่
คุณสะสมไวน์ไหม
วายพี่ครับสะสมสะสมแต่ก็ไม่ได้สะสมจริงๆจริงๆซื้อแล้วก็กินดื่มหมดซื้อไวน์ค่อนข้างเยอะไวน์พิเศษพิเศษอย่างเงี้ยมี
สะสมป่ะ อ่าที่ตุนอยู่ใน
ตอนนี้อะฮะ
ในโลกของของกี้อ่ะมีกี่ขวด
ตอนนี้อยู่น่าจะประมาณ
เออ
หกร้อยกว่าขวด
เอออันนี้เรียกว่าสะสมละอ่ะใช่โอ้โหหกร้อยขวด
อ๋อจริงเหรอพี่ แต่คือมันน่าจะเป็นแบบ
ยิ่งกว่าร้านไอ้นี่อีก
กินใช่ผมน่าจะมีไวน์คลังไวน์นี่น่าจะใหญ่สุดในทองหล่อก็เอาว่าเป็นคนชอบแล้วกันอ่าพี่เพชรอ่าคืออย่างนี้อ่าชอบไวน์ทีนี้ไอ้ลูกน้องผมมันก็
อ่าอ่าชอบไวน์
เออ นายครับทำใจอะครับ ผมว่าไปหมดละนั่งเครื่องบินกลับมาจากสต็อกโฮล์มนี่แบบ นอนไม่หลับเลยอะพี่ ผมด้วยความที่ผมห่วงเนี่ยห่วงบ้านห่วงไวน์ห่วงไวน์เนี่ยผมเดินขึ้นมาจากชั้นหนึ่งขึ้นมาสี่สิบสี่ชั้นนะ
ห่วงวายอ่า ลิฟต์เลิฟไม่รออ๋อลิฟต์ปิด
ลิฟต์มันยังปิดใช้ไม่ได้
โอ้โหเดินขึ้นบันไดมาสี่สิบสี่ชั้น
สรุปไม่แตกเลยโอ้โหดีใจเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้แผ่นดินไหวมันแกว่งทางนี้ไอ้ไวน์บาร์มันอยู่ตรงนี้
วายไม่แตก
มันก็เลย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 ไม่ร่วง
อืม
แต่ถ้าถ้าถ้ามันแกว่งด้านเนี้ยมันอาจจะร่วงลงมาหมด อ่าคือมันแกว่งทิศถูกเลยรอดไป
อ๋อ โอ้โหมูลค่ามันเท่าไหร่ทำไมเราถึงห่วงทำไมเราถึงห่วงมันมาก
มูลค่าก็จะประมาณสิบล้าน แต่ว่าเอ่อมันอาจจะมีบางขวดที่มันมีคุณค่าทางใจ
มีคนให้มา
เช่นแบบอ่ะขวดเนี้ยคนที่เรารักให้มาขวดเนี้ยเพื่อนรักให้เอาให้มาขวดเนี้ยผู้ใหญ่ให้มาอะไรเงี้ย
อ่า อืม
มันก็จะมีคุณค่าทางใจ
อ๋อแล้วพอเรากลับมาโอเคลูกๆรอดหมดแล้ว
รอดหมดแล้วพี่
แต่ตอนนั้นน่าจะยังไม่ได้ขึ้นมาห้องนี้ไหม
ขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วแล้วสภาพมันเป็นยังไงหรือว่าแม่บ้านกวาดหมดแล้ว
ก็เดินขึ้นมาดู เนี่ย อ่ายังไม่ได้กวาดพี่เพราะแม่บ้านก็ขึ้นมาพร้อมผม แต่แม่บ้านเนี่ยสงสารเขามากเหมือนเขาโอ้โหเขาจะขึ้นไม่ได้เขาหยุดต้องเกือบสิบทีอะเดินไม่ไหวมันเหนื่อยพี่เพชรลองลองดูไหม
อ๋อ เอาไม่เอาเหมือน
ลองเดินขึ้นไปสี่สิบสี่ชั้น
ยิ่งกว่าขึ้นในนี่อีกวัดภูเขาทองอีก
เป็นพันเก้าอ่ะ
อ่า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 
อ่า ใช่ครับตอนนั้นก็จะเป็นเนี่ยเศษแก้วแตกกระจายมาเลย เป็นข่าวดังเลยพี่
อ๋อเป็นข่าวว่า
Versace on the floor
ตอนนั้นเราขึ้นมาเห็นสภาพคือเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นหนักมากกว่านี้เขาพูดเหมือนแบบ มันถล่มลงมาเลยนะไอ้เนี่ย chandelier มันร่วงลงมา ถ้ามันร่วงลงมาเพราะช่อหนึ่งหนักสองร้อยห้าสิบกิโลพี่
อ่า
ถ้าร่วงลงมาเนี่ยผมคิด เฮ้ยโซฟาเขาต้องทะลุแน่เลย เก้าอี้ต้อง
อ่า
ขาดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ butler คนนั้นโดนไล่ออกไปยังครับ
ยังพี่ยังอยู่ครับ
เอ๊ะน่าจะอยู่อีกไม่นานนะ <laughs> นานอ่าอยากให้อ่าคุณกี้พูดถึงอ่า private garage ของรถคุณกี้หน่อย
ครับ
อ่า
คือจริงๆไอ้ private garage เนี่ยมันเป็นผมกับพี่ชายเนี่ย สร้างสร้างขึ้นมาเอาไว้สำหรับ service รถแข่งเท่านั้น
อืม จ้างทีมช่าง mechanic ทุกอย่างมาอยู่ในอู่เราไม่ต้องไปซ่อมที่อื่น
ครับ ใช่ ใช่ครับ full time อยู่ที่นี่เลย แต่จะทำรถผมกับรถพี่โต้ง ตอนนี้จะมี Ferrari รถแข่งผมเนี่ยสองเก้าหก
อ่า
Challenge เนี่ยเดี๋ยวพอให้พี่เพชรไปถ่ายเสร็จปุ๊บ
ครับ
เขาขึ้นตู้
อ๋อ
ไปมาเลเลยนะไปเอ่อก็ไปมาเลเลย
ยกไปมาเล
แล้วก็มีมีรถแข่งมีรถแรลลี่ของพี่ชายรถเก่าลัมโบผมรถแข่งก็ยังอยู่ เราก็ยังไม่ได้ขายไปไหน
อ่า เอาละครับวันนี้คุยกับกี้สนุกมาก
ครับ ครับพี่เพชร
ตั้งแต่
ครับครับ
วัยเรียนเลย
ครับ
จนมาถึงปัจจุบันก็เป็นนักแข่งที่ได้ที่หนึ่งมาจากสนามบางแสนแล้วก็ขอให้ได้ที่หนึ่งตลอดเลย
นี่เป็น double แชมป์ครั้งแรกนะพี่ตื่นเต้นมากครับ
ดับเบิลแชมป์ด้วยนะ
ก็คือหนึ่งเสาร์อาทิตย์เลยสองวัน
อ่าสองวันเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วมีสนามไหนในฝันไหมที่อยากจะ ไปไปถึงตรงนั้นให้ได้
เอาว่าสนามไหนคิดว่าเคยไปขับมาแล้วชอบที่สุดดีกว่า ก็จะให้เป็นสนามซูซูกะที่ญี่ปุ่น
ซูซูกะมันมีความแตกต่างยังไงถึง
ครับ
ถึงถึงอยากจะไปแข่งที่นั่น
ซูซูกะเนี่ยมันเป็นสนามที่อยู่บนเขา แล้วพวกเป็นสนามฟอร์มูล่าวันที่พวก legend ทั้งคนเซียนงเซียนาชูมัเกอร์เนี่ยแข่งมาหมด
อืม
ซูซูกะเป็นสนามที่ขับตื่นเต้นแล้วก็สนุกแล้วก็เป็นสนามที่เสียวที่สุด เพราะว่ามันมีความที่หนึ่งแคบ
อ่า
แล้วก็ใช้ physical เยอะ ขึ้นเขากว้างๆแล้วก็เป็นโค้ง high speed ลงเขา
อ่า
แล้วก็คือแคบแล้วก็ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงมากอย่างทางตรงเนี่ยก็จะลงลงเขามา เสร็จปุ๊บเป็นขวาหักศอกเลย
อืม
อ่ามันก็ต้องต้องเบรกเบรกค่อนข้างลึก
เอาละครับวันนี้ขอบคุณกี้มากเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ ก็น้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ